อัปเดตล่าสุดค่ำคืนของวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีปริมาณฝนเกิดขึ้นด้านหน้าเทือกเขาโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคเหนือฝั่งตะวันออก และด้านรับลมมรสุมช่วงเช้าบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน เตรียมรับมือ พายุลูกใหม่ ก่อตัวในทะเลจีนใต้ เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย เตรียมรับมือ แนวโน้มสภาพอากาศจะเป็นเช่นไรและทิศทางของพายุลูกถัดไปจะเป็นอย่างไร ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศ กราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สภาพอากาศของประเทศไทยในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหาคมยังมีฝนตกต่อเนื่อง แต่ปริมาณฝนอาจลดพื้นที่ลง และมีฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมไปจนถึง สอง กันยายน การกระจายตัวของฝนจะดีมากขึ้นกว่าเดิม และมีฝนตกหนักสลับเบาเป็นบางช่วงฝนจะตกหนักบางพื้นที่จากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ประกอบกับร่องมรสุมที่เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ฝนตกแช่ตกนานที่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งหากมีเส้นทางของพายุเคลื่อนมาที่ทะเลจีนใต้ พายุมักจะเคลื่อนเข้าสู่แนวร่องมรสุม ขอให้พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบน ได้แก่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ เตรียมรับมือกันไว้ด้วย ซ่อมบ้านเรือนให้อยู่ในสภาพที่แข็งแรง เตรียมเก็บข้าวของไว้ในที่ปลอดภัย เนื่องจากเมื่อมีฝนตกหนักตกนานต่อเนื่อง จากร่องมรสุม หรือมีพายุเคลื่อนผ่าน จะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก เนื่องจากบนเทือกเขาเริ่มมีต้นไม้ต้นใหญ่ลดน้อยลง การดูดซับน้ำก็จะมีน้อยลง มวลน้ำจากเทือกเขาจะไหลลงสู่พื้นที่ราบ ขอให้พี่น้องภาคเหนือพื้นที่เฝ้าระวังเสี่ยงภัย เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พื้นที่ดังกล่าวเป็นต้นน้ำของแม่น้ำน่าน มักจะมีฝนเกิดขึ้นและตกหนัก ทำให้เกิดน้ำบ่า และน้ำท่วมบ้านเรือนได้ ส่วนจังหวัดสุโขทัย มวลน้ำจากแม่น้ำยม จะไหลลงสู่บริเวณจังหวัดสุโขทัย ซึ่งเป็นเช่นนี้ในทุกๆปี ลักษณะอากาศทั่วไปในช่วงค่ำวันนี้วันที่ สิบเก้า ไปจนถึงพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ยังมีฝนเกิดขึ้นและตกหนักได้บางแห่ง ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือน ช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้มีเพียง สอง จังหวัด ได้แก่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักค่ะ ส่วนพื้นที่อื่นๆจะเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง บริเวณภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่เท่านั้น ในวันนี้จะมีฝนที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากกำแพงเพชร พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบ สามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ บริเวณที่คาดว่าจะมีฝนช่วงค่ำคืนวันนี้ ได้แก่บึงกาฬสกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองเพียงร้อยละสามสิบของพื้นที่ และมีฝนตกในจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่จันทบุรีและจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และยะลา อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ โดยมีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ สิงหาคม ปริมาณฝนจะลดน้อยลง แต่ยังมีโอกาสเกิดฝนตกได้บางแห่ง ร่องมรสุมได้เคลื่อนขึ้นไปปกคลุมที่เมียนมาและสปป.ลาว รวมทั้งเวียดนามตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในอ่าวตังเกีย ระยะนี้ปริมาณฝนอาจลดลงในบริเวณประเทศไทย สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหาคมส่วนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปค่ะ ฝนจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละหกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่เกือบทั่วไทย ยกเว้นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน ปริมาณฝนอาจลดน้อยกว่าภาคอื่นๆ มีฝนประมาณร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ช่วงนี้ฝนอาจลดน้อยลง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ช่วงบ่ายจนถึงค่ำมีสัญญาณฝนจะเริ่มตกหนัก และมีเมฆเข้าปกคลุมเกือบทุกภาคทั่วไทย โดยเฉพาะแนวร่องมรสุมจะเคลื่อนลงมาปกคลุม หย่อมความกดอากาศต่ำจะก่อตัวในทะเลจีนใต้ค่ะ อัปเดตปริมาณฝนในช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ สิบเก้า สิงหาคม บริเวณตอนบนของไทยยังมีฝนปลอยเกิดฝนได้เล็กน้อย เช่นที่อำเภอดอยเต่า อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ แม่เสรียง อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอลี้ อำเภอบ้านโฮ่ง อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน อำเภอสบปราบ อำเภอแม่พริก อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง อำเภอสามเงา อำเภอเมืองตาก อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก อำเภอศรีสัชนาลัย ทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย ศรีนคร สวรรคโลก ปริมาณฝนบริเวณจังหวัดกำแพงเพชรได้แก่พรานกระต่ายโกสัมพีนคร จะเป็นฝนเล็กน้อย ส่วนที่คลองลานปางศิลาทอง จะเป็นฝนตกหนัก จังหวัดพิษณุโลก มีฝนได้เล็กน้อยที่อำเภอชาติตระการวัดโบสถ์ อำเภอเมืองพิษณุโลก พรหมพิราม เนินมะปราง จังหวัดพิจิตร จะมีกลุ่มฝนได้เล็กน้อยที่วชิรบารมีสามงามสากเหล็ก อำเภอเมือง อำเภอวังทรายพูน ทับคล้อ ฝนบางๆเบาๆเท่านั้นในจังหวัดพิจิตร ส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์จะมีฝนตกหนักบางแห่ง ตอนบนของเพชรบูรณ์ได้แก่น้ำหนาว ลมเก่า ลมสัก จะมีฝนตกหนัก และตอนล่าง อำเภอหนองไผ่ บึงสามพัน วิเชียรบุรี กลุ่มฝนจะเข้าปกคลุมในช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ อาจมีฝนตกหนัก ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนน้อยค่ะ ในจังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี บึงกาฬ มีฝนได้เพียงบางเบา ส่วนด้านหน้าเทือกเขาในจังหวัดหนองบัวลำพู ได้แก่อำเภอโนนสัง ศรีบุญเรือง จะมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนจังหวัดขอนแก่น จะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอเขาสวนกวาง น้ำพอง อำเภอกระนวน อำเภอหนองนาคำ ภูเวียง และเวียงเก่า จังหวัดชัยภูมิวันนี้มีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดชัยภูมิค่ะ โดยเฉพาะอำเภอเมืองชัยภูมิ หนองบัวแดง หนองบัวละเว เกษตรสมบูรณ์ แก้งคร้อ คอนสวรรค์ บ้านเข้า ภักดีชุมพล กลุ่มเมฆฝนสีแดงจะมีฝนตกหนักในจังหวัดชัยภูมิตอนกลางค่ะ จังหวัดนครราชสีมา จะมีฝนตกหนักบางแห่งที่อำเภอเมืองนครราชสีมา ปักธงชัย โชคชัย สูงเนิน หนองบุญมาก จักราชเฉลิมพระเกียรติ ขามทะเลสอ ส่วนตอนบนจะมีฝนตกหนักอยู่ที่บัวใหญ่ แก้งสนามนาง บ้านเหลื่อม อำเภอคง ส่วนที่บัวลาย โนนแดง ประทาย มีฝนเล็กน้อย จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอเมืองบุรีรัมย์ กระสัง บ้านด่าน ห้วยราช จะมีฝนตกหนักจนถึงลำปลายมาศ ส่วนอำเภออื่นๆ มีฝนน้อยค่ะ จังหวัดศรีสะเกษ สุรินทร์ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด มุกดาหาร จนถึงกาฬสินธุ์ ฝนน้อย จนถึงจังหวัดนครพนม สกลนครค่ะ ซึ่งสกลนครอาจมีฝนโปรยเกิดขึ้นเล็กน้อย ที่อำเภอกุดบาก อำเภอเต่างอย ภาคกลาง กลุ่มเมฆฝนในช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้จะเกิดขึ้นในจังหวัดนครสวรรค์ฝั่งตะวันตก อำเภอแม่เปิล แม่วง ชุมตาบง และลาดยาว ส่วนจังหวัดอุทัยธานี อำเภอลานสัก อำเภอห้วยคด และบ้านไร่จะมีฝนเล็กน้อย ภาคกลางตอนล่างใกล้กับแนวชายฝั่งจะมีฝนที่สวนผึ้งจอมบึง จังหวัดราชบุรี อำเภอเมืองราชบุรีโพธาราม จังหวัดนครปฐม อำเภอนครชัยศรีสามพราน กรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีมีเมฆครึ้มเข้ามาปกคลุม สระบุรีจะมีฝนที่แก่งคอย หนองแซง หนองแควิหารแดงและอำเภอเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอาจมีฝนโปรยที่วังน้อย บางปะอิน อำเภออุทัย ภาชี และอำเภอพระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายกคาดว่าจะมีฝนที่บ้านนา อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีคาดว่าจะมีฝนที่ประจันตคาม ภาคตะวันออกตอนบน มีฝนได้เล็กน้อยที่นครนายก ปราจีนบุรี ส่วนสระแก้วจะมีฝนที่ตาพระยาเล็กน้อย และจังหวัดจันทบุรีมีฝนที่อำเภอสอยดาว คลองหาด จังหวัดสระแก้วจะมีฝนเล็กน้อยค่ะ ภาคใต้ ช่วงเย็นวันนี้จนถึงค่ำ บริเวณจังหวัดตรังจะมีฝนเกิดขึ้นที่ย่านตาขาวปะเหรียญ จังหวัดสตูลจะมีเมฆฝนปกคลุมตกหนักที่อำเภอเมือง อำเภอควนโดน ควนกาหลง ท่าแพ ละงู และมะนังค่ะ ส่วนจังหวัดสงขลาจะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอสะเดา นาทวี สะบ้าย้อย ฝนตกหนักฝนฟ้าคะนองใกล้กับจังหวัดสงขลา จนถึงอำเภอรัตภูมิ บางกล่ำ หาดใหญ่ คลองหอยโข่ง จังหวัดยะลา จะมีฝนได้เล็กน้อย ในอำเภอทานโต ฝนตกหนักจะอยู่ที่เบตง ส่วนนราธิวาสปัตตานีท้องฟ้าโปร่งค่ะ อัปเดตพายุดีเปรสชันที่อยู่ในอ่าวตังเกีย วันนี้ได้เคลื่อนขึ้นฝั่งแล้วที่ประเทศจีน คาดว่าพายุหรือดีเปรสชันนี้จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบ จนถึงช่วงเช้าค่ะ ปริมาณฝนบริเวณประเทศไทยจึงลดน้อยลงในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหาคม โดยจะมีฝนเกิดขึ้นได้บางแห่งจากอิทธิพลของปัจจัยเดียวคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนใหญ่จะพัดมาปะทะด้านหน้าเทือกเขาบริเวณประเทศเมียนมา และด้านหลังเขาของเมียนมาจะมีฝนเกิดขึ้นในไทยก็คือแม่ฮ่องสอน ตาก กำแพงเพชร ส่วนภาคกลางได้แก่นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคใต้ ภาคตะวันออกจะเป็นด้านรับลมมรสุม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ช่วงค่ำคืนมักจะมีฝนเกิดขึ้นค่ะ โดยบริเวณจังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร กาฬสินธุ์ มุกดาหาร จะเริ่มมีสัญญาณฝนในวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบ ช่วงดึกๆ ประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาจนถึงช่วงเช้า ปริมาณฝนที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนบางแห่งเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอปาย อำเภอแม่อาย อำเภอฝาง อำเภอชัยปราการ เชียงดาว อำเภอพร้าว เวียงแหง อำเภอแม่แตง อำเภอสะเมิง อำเภอเมืองเชียงใหม่ ดอยสะเก็ด สันกำแพง แม่ออน หางดง ค่ำคืนประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดเชียงราย อำเภอเชียงแสน แม่สาย แม่จัน แม่ฟ้าหลวง อำเภอเมืองเชียงราย แม่ลาว เวียงเชียงรุ้ง เวียงชัย พญาเม็งราย จะมีฝนเกิดขึ้นในบริเวณดังกล่าวและอาจมีฝนตกหนักถึงหนักมากที่เชียงแสน และอำเภอแม่จัน ในช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงประมาณ สองนาฬิกาหลังจากนั้นปริมาณฝนที่ภาคเหนือจะลดลง ฝนสะสมบริเวณภาคเหนือจากโมเดลของ อี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม จะมีฝนด้านหน้าเทือกเขาได้แก่แม่ฮ่องสอน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ำคืนวันนี้จะมีฝนได้เพียงเล็กน้อยในจังหวัดชัยภูมิ บุรีรัมย์ มหาสารคาม อำเภอคูเมืองสตึก บ้านด่าน อำเภอเมืองบุรีรัมย์ พลับพลาชัย ประโคนชัย นางรอง ในจังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนมหาสารคาม อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย วาปีปทุม นาเชือก นาดูน ส่วนพื้นที่อื่นๆจะเป็นฝนได้เพียงบางเบา โดยเฉพาะตอนบนนาง ค่ำคืนวันนี้ตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนได้เพียงเล็กน้อยในช่วงเช้า ที่จังหวัดบึงกาฬ อำเภอปากคาด อำเภอเมืองบึงกาฬ พรเจริญ โซ่พิสัย ส่วนอำเภออื่นๆจะเป็นฝนบางเบาในจังหวัดบึงกาฬ และหนองคายจะมีฝนที่รัตนวาปีเฝ้าไร่ จังหวัดอุดรธานี อำเภอสร้างคอม อำเภอเพ็ญ บ้านดุง จังหวัดสกลนคร วานรนิวาส บ้านม่วง คำตากล้า จังหวัดนครพนม บ้านแพงนาทม ฝนได้เล็กน้อยค่ะ มีฝนตกเพียงบางเบาในช่วงเช้าๆของวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สำหรับวันที่ ยี่สิบ ปริมาณฝนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มลดลง เข้าสู่ช่วงเย็นจนถึงค่ำจะมีฝนได้เพียงบางเบาที่นครราชสีมา บุรีรัมย์ มหาสารคาม ชัยภูมิ ขอนแก่น สุรินทร์ ช่วงประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา จะมีฝนเข้ามาปกคลุมและตกหนักที่ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ มหาสารคาม ขอนแก่น ร้อยเอ็ด ยโสธร กาฬสินธุ์ มุกดาหาร สกลนคร นครพนม บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู หนองคาย ฝนจะตกหนักในช่วงดึกของวันที่ ยี่สิบ ไปจนถึงเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด สัญญาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ค่ำคืนวันนี้ปริมาณฝนน้อยค่ะ เข้าสู่ช่วงเช้าภาคตะวันออกใกล้กับแนวชายฝั่งระยองจันทบุรีจะมีฝนได้เล็กน้อย ช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบ ภาคกลางอาจมีฝนตกเล็กน้อยค่ะ ด้านหน้าเทือกเขาได้แก่จังหวัดนครสวรรค์แม่เปิลแม่วงชุมตาบง จังหวัดอุทัยธานีลานสักห้วยคดบ้านไร่ กาญจนบุรี สังขบุรีทองผาภูมิศรีสวัสดิ์ไซโยก ห้วยกระเจ้า ฝนจะตกได้เพียงเล็กน้อย ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรีช่วงประมาณ ยี่สิบ นาฬิกาเป็นต้นไปฝนจะตกหนักบางแห่งด้านหน้าเทือกเขาบริเวณภาคกลางฝั่งตะวันออก ได้แก่ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ส่วนภาคตะวันออก ช่วงค่ำคืนมีฝนเล็กน้อยใกล้กับแนวชายฝั่งคือระยองจันทบุรีและตราด เข้าสู่ช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมจะมีฝนบางเบาด้านหน้าเทือกเขาได้แก่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว โดยอาจมีฝนตกหนักในช่วงดึกๆ ประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกาไปแล้ว คือนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราค่ะ ใกล้กับแนวชายฝั่งฝนน้อยในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหาคม ภาคใต้ปริมาณฝนค่ำคืนวันนี้ช่วงประมาณ ยี่สิบ นาฬิกาอาจมีฝนตกหนักอยู่ที่ยะลาและนราธิวาส ฝนตกระยะเวลาสั้นๆ ช่วงดึกปริมาณฝนจะเริ่มลดลงบริเวณภาคใต้วันที่ ยี่สิบ ฝนน้อย ช่วงเช้าไม่ปรากฏกลุ่มฝน ส่วนช่วงบ่ายประมาณ สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงช่วงค่ำจะมีฝนที่ประจวบคีรีขันธ์ชุมพร สุราษฎร์ธานี ตรัง พัทลุง สงขลา ยะลาปัตตานี และนราธิวาส วันที่ ยี่สิบ ช่วงบ่ายจนถึงค่ำค่ะ ส่วนช่วงดึกๆ จะมีฝนกลับมาตกที่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สัญญาณของฝนจะเริ่มกลับมาตกใหม่อีกครั้งเป็นรอบใหม่ ฝนรอบใหม่จะเกิดจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดแรง พี่น้องภาคตะวันออก ภาคใต้ตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง เตรียมรับมือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ฝนจะตกหนักเคลื่อนตัวจากบริเวณอ่าวไทย เข้าปกคลุมตอนบนของไทยคือภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงดึก ยี่สิบสอง สิงหาคมจะมีฝนเกิดขึ้นใกล้กับแนวชายฝั่ง เพราะใกล้กับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ รวมทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ส่วนภาคเหนือจะมีฝนลดลงบางช่วงค่ะ ระยะนี้ภาคเหนืออาจมีฝนด้านหน้าเทือกเขาคือภาคเหนือฝั่งตะวันออก เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมเป็นต้นไปมีแนวโน้มว่าปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้น เน้นตกช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวมาที่ทะเลจีนใต้จะทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นเป็นระยะระยะ ช่วงปลายเดือนสิงหาคม ประเทศไทยจะมีฝนตกหนักต่อเนื่อง ไปจนถึงต้นเดือนกันยายน วันที่ หนึ่งถึงสอง กันยายนยังมีโอกาสเกิดฝนตก และมีการก่อตัวของพายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำอาจพัฒนาเป็นดีเปรสชันได้ค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ